ส่วนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกโดยกองกำลังนเรศวรได้ร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขจัดชุดปฏิบัติการบินกองทัพบกหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 7 ร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขนำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor จากโรงพยาบาลแม่สะเรียงเดินทางไปรับนายเชอร์โลแฮศรีสวัยบุษบาอายุ 72 ปีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศพเมยอำเภอศพเมยซึ่งป่วยด้วยอาการหอบเหนื่อยมีไข้ตรวจหาเชื้อพบเชื้อมาลาเรียมายังสนามเฮลิคอปเตอร์ หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 36 ค่ายเทพสิงห์ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่สะเรียงโดยมีนายสิบพยาบาลพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยร่วมอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง โดยทีมแพทย์พร้อมรถพยาบาลโรงพยาบาลแม่สะเรียงได้มารอรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอย่างปลอดภัย สำหรับการช่วยเหลือนี้นะคะกองทัพบกและกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามความร่วมมือเพื่อปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารและพื้นที่ชายแดนของไทยในทุกสถานการณ์ค่ะ